เนี่ย ศาสตร์เนี่ยมันอยู่ในปัญญาของคนนะ อ่าปัญญาบุคคลทุกทุกบุคคลนะมีปัญญา ตัวนี้ให้ตัดออก เพราะความหมายเขามีแค่ เชื่อมต่อไปสู่สับหลัง กับสร้างความไพเราะ ไม่แข็งกระด้างอ่อนโยนนุ่มนวลเท่านั้นแหละความหมาย เอาละอีกตอนนี้ เราก็กลับมาตรงศาสตร์ ศาสตร์เนี่ยไสยศาสตร์เนี่ย ศาสตร์ก็ห้าข้อเมื่อสักครู่เนี่ย ศึกษา การนอน การนอนนี่มีสามคู่หกอย่างเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังทีหลัง ตอนนี้ ศาสตร์นี่แปลว่าปัญญาศึกษาค้นคว้านะ ค้นคว้าในการนอนนี่แหละและต่อมาข้อที่สามไสยเวทไสยก็คือการนอนแบบเมื่อคู่อีกแหละ ส่วนเวทเวทก็คือเวทะเวทะตัดสระอาออกก็คือเวท อย่างเช่นเดียวกันกับปริยัติปฏิบัติปริยัติปฏิบัติปฏิเวท ปฏิเวทหรือปฏิเวทะนะตัวนี้คือ วิชาความรู้นะตัวนี้เป็นวิชาความรู้นะ ปฏิเวทะปฏิเวทนะ ปฏิเวทคือ วิชาความรู้ความรู้นะ ตัวนี้เป็นความรู้ อ่า เวทแปลว่าความรู้ เอาอย่างเดียวก็คือความรู้ ตอนนี้เป็นเริ่มต้นแค่เบื้องต้นเบื้องต้นเงี้ยนะเริ่มฝึกก็คือความรู้ ยังไม่ถึงขั้นปัญญาปัญญาสูงสูงเขายัง ยังไม่ใช่ เป็นเบื้องต้นอยู่เป็นความรู้ แล้วก็ใส ใสก็คือนั่นแหละอาการนอนเนี่ยเอามาอธิบายการนอนเลย การนอนนี่มี หกอย่างสามคู่ เรากล่าวเป็นคู่คู่ ท่านอนท่าขวางนี่คู่หนึ่ง ทางนอนทางขวางนี่คู่หนึ่ง แนวนอนแนวขวางนี่คู่หนึ่งเนี่ยสามคู่เนี่ยนะคือไสยะหรือไสยญาติเนี่ยนะตัวนี้นะ ก็ใช้ปัญญาหรือใช้ความรู้ใช้ทั้งศาสตร์ทั้งเวทนี่แหละ วิเคราะห์ค้นคว้าเอาดูในนี้นะ และต่อมา ต่อมาเอาค่าเอาเอาเอาข้อ ข้อคุณไสยสักหนึ่งข้อคุณไสยไม่ได้เขียน คุณไสยนะ คุณไสย อ่ะ นี่คุณไสยข้อหนึ่ง คุณนี่แปลว่าประโยชน์ คุณประโยชน์ คุณแปลว่าประโยชน์ สายสายกับสายยะอันสายญาติอันการนอนเนี่ย ถ้ากล่าวก็คือ คุณประโยชน์ในท่านอนคุณประโยชน์ในท่าขวางคุณประโยชน์ในทางนอนคุณประโยชน์ในทางขวางคุณประโยชน์ในแนวนอนคุณประโยชน์ในแนวขวางนี่คือคุณใส กล่าวคำว่าคุณใส อันดับต่อมาเป็นข้อ เดรัจฉานวิชาใช่ไหมเดรัจฉานวิชามาเนี่ยเดรัจฉาน เดรัจฉานแปลว่าทางขวางเนี่ยเนี่ย ทางขวาง ทางขวางแนวขวาง ท่าขวางเนี่ยเขาคือเดรัจฉาน เดรัจฉานแปลว่า ทางขวางท่าขวางแนวขวาง วิชาแปลว่าความรู้ ถ้าสองอย่างรวมกันแล้ว ก็แปลว่าผู้มีความรู้ ในท่าขวางทางขวางแนวขวาง เพราะสามสามสามท่าเนี่ยหนึ่งสองสามมีท่ามีทางมีแนวเนี่ย ท่าขวางทางขวางแนวขวางตรงเนี้ยชื่อของเขาคือเดรัจฉาน เดรัจฉาน อ่าเพราะว่าเป็นทางเห็นไหมนี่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 ที่ทำให้ดูเนี่ย เอา เอาเป็นสองเส้นเนี่ยเป็นอันนี้แนวนอน อันนี้แนวขวางเอากล่าวเป็นคู่ๆเลยอันนี้ท่านอนอันนี้ท่าขวาง อันนี้ทางนอนอันนี้ทางขวางอันนี้แนวนอนอันนี้แนวขวางเขามาเป็นคู่คู่ นะเอามาเป็นคู่คู่ อีตอนนี้ <coughs> เรื่อง คู่คู่อย่างเนี้ยเดรัจฉานเนี่ยเดี๋ยวจะกล่าวทีหลัง เดี๋ยว ขออนุญาตมากล่าวคำ ข้อที่ห้าปฏิจจสมุปบาทก่อน ปฏิจจสมุปบาทที่มีสิบสองข้อเขาก็อยู่แนวนอน ทางขวางเช่นเดียวกัน เดี๋ยวจะอธิบายต่อ จากหลังจาก เสร็จเดรัจฉานก่อนแล้วก็จะมาแสดง ปฏิจจสมุปบาทต่ออันนี้ก็ขอกลับมาเดรัจฉานเมื่อสักครู่ว่า อันนี้เขาเขาเป็น แนวนอนกับแนวขวางนะ ก็ ทางสายคู่แบบเนี้ยคู่ เป็นทางคู่มาแบบเนี้ยเป็นคู่คู่อย่างเนี้ย <coughs> หลายคนก็คงจะแปลกใจนะว่าเอ๊ะทำไมไม่เคยได้ยินที่ไหนเลยเนี่ยทางเป็นคู่คู่อย่างเงี้ยนะ อ่าก็ไม่มีใครกล่าวนะก็จึงไม่ไม่เคยได้ยินนะ เราจะเริ่มต้นตรงว่าเออในโลกเราเนี่ยโลกมนุษย์เราเนี่ย สิ่งที่มีชีวิตทั้งหลายเนี่ยเขาเรียกเวไนยสัตว์ใช่ไหม เวไนยสัตว์ทั้งหลายเนี่ยคือสิ่งมีชีวิตรวมทั้งมนุษย์ด้วยเรียกว่าเวไนยสัตว์ทั้งหลาย แล้วเวไนยสัตว์ทั้งหลายก็มีสวะสภาวะธรรมเฉกเช่นเดียวกันคือ เกิดแก่เจ็บตายสี่อย่างนี้คือสภาวะธรรมที่เหมือนกัน ไม่มีใครที่ไม่เหมือน ไม่มีอะไรที่ไม่มี จะพ้นสี่อย่างไปได้ คือมีสภาวะธรรมเดียวกันนะเวในสัตว์ทั้งหลาย แล้วไอ้ตอนนี้ <coughs> คำโบราณสมัยดึกสมัย สมัยแต่เก่าก่อนเนี่ยเขาเรียกอะไรสมัยปรัมปราเนี่ย ที่เขามามีแยกสัตว์กันนะนะแยกสัตว์เนี่ย เขาแยกสัตว์ สัตว์ทั้งหลายสัตว์ทั้งอื่นทั่วทั่วไปที่ไม่ใช่มนุษย์นะนะ เขาแยกว่าเป็นสัตว์เดรัจฉานเขาเอาชื่อทางเอาไปใส่ให้ เป็นสัตว์เดรัจฉานแล้วก็ยกสัตว์มนุษย์ให้มนุษย์เนี่ยเป็นสัตว์ประเสริฐนะอันนี้ปรัมปราเล่าขานสืบต่อกันมานะ อ่า แล้วก็ ตอนนี้ ข้าพเจ้าก็ จะมาอธิบายให้เข้าใจในสิ่งที่ถูกต้องและตรงต่อความเป็นจริง คือเวไนยสัตว์ทั้งหลายเนี่ยรวมทั้งมนุษย์ด้วยมีสัตว์ประเภทเดียวคือสัตว์มนุษย์ ที่มีโอกาสจะไปสู่ความประเสริฐ แต่ สัตว์อีกหลายชนิดไม่มีโอกาสเหมือนสัตว์มนุษย์เลย สัตว์อื่นทั้งหลายถ้าจะมาสู่ความประเสริฐต้องมาเกิดเป็นมนุษย์ก่อน ถึงจะก้าวเข้าไปสู่ความประเสริฐได้ และทุกวันเนี้ยมนุษย์ทั้งหลายเนี่ยสัตว์มนุษย์ทั้งหลายเป็นสัตว์ที่มีโอกาสไปสู่ความประเสริฐ ประเสริฐนี่ก็อยู่แนวตั้งทางตรงนี้เบื้องสูงนี่นะ อ่า เขาเป็นอย่างนี้นะ อ่า ต่อไปก็จะมาอธิบายเรื่อง การเป็นคู่คู่เนี่ยนะ ให้รู้จัก แนวนอนแนวนอนหรือทางนอนหรือท่านอนเนี่ย เป็น ทางเฉพาะรูปของบุคคล บุคคลจะต้องมีเท้าก้าวเดินไปตามทางตามทางตามทางของบุคคลเดินก็เรียกว่าถนนใช่ไหมถนนคนเดินเนี่ยรูปเนี่ยอันนี้ได้แก่รูปนะ อ่าได้แก่รูป และนี่ ทางตัวขวางเนี่ยทางขวางเนี่ยได้แก่ทางของนามนะ ตอนนี้จะให้เข้าใจนามเนี่ยเดี๋ยวจะเอารูปมาสมมติให้เห็นลักษณะก่อน แล้วเอารูปเนี่ยมาอยู่กลางแจ้ง ท่ามกลางแสงแดดส่อง นะ จะมีเงาของรูปใช่ไหมรูปเดินก้าวไปข้างหน้าเงาเขาก็ตามไปก้าวไปตามข้างหน้าเหมือนกับรูป และรูปถอยหลังมาเงาเขาถอยหลังมาทุกอิริยาบถของรูป ก็คือทุกอิริยาบถของเงานะและตอนนี้เงาที่เคลื่อนไหวตามรูปไปอย่างเนี้ย เรายกเอามาเปรียบเทียบกับนามที่อยู่ภายใน รูปเขาเดินไปนามเขาก็ก้าวไป แต่ทางของนามเนี่ยเขาเป็นทางขวาง เขาเป็นทางขวาง ทางขวางนี่เขามีชื่อว่าเดรัจฉาน นะอันนี้ก็เข้าใจนะ เป็นทางขวางขวางยังไงเดี๋ยวจะอธิบายให้ ฟังทีหลังว่า เออนี่คือขวางนะอันนี้คือขวางนะต่อแต่ยังไม่ถึงบริบทนั้นให้ถึงบริ